ความรักไม่ใช่เรื่องที่จะดีลกันง่ายๆ แต่คุณสามารถที่จะตั้งรับมันได้ มาตั้งรับด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro ห้าเก้าห้าหก รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ลัคนากรกฎสามารถชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ก็พยากรณ์ในคลิปของเราจะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งเนาะ เพราะว่าแต่ละท่านก็จะมีฐานดวงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าเกิดว่าพอจะได้ประโยชน์จากการฟังคลิปนี้แล้วก็เอาไปปรับใช้กันก็ ก็โอเค <laughs> ยินดีอย่างมากเลยนะคะ เอาละมาดูแนวโน้มกันนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ทำไมเหนื่อยจังเลยล่ะคะ คุณกรกฎจ๋า สิบดาบกับเก้าดาบเข้ามาอยู่ประกบกันเป็นตัวเองแบบนี้ค่ะ มันเห็นความทุกข์นะ มันเห็นความคิดวนไปวนมา บางท่านเนี่ยนอนไม่ได้เลยนะ เก้าดาบเข้ามา มันเครียดค่ะ มันเป็นแรงกดดันก็ได้ ความเศร้า ความเสียใจ หรืออาจจะเป็นความผิดหวังก็ได้ และเป็นความผิดหวังที่ ที่ค่อนข้างแรงนะ สิบดาบนี่มันเหมือนกับว่าคุณทนมานานละแล้วมันจะไปต่อได้หรือเปล่าเนี่ย มันจะน่าจะพอสักทีหรือเปล่าเอ่ย ให้ความเศร้าความผิดหวังที่คุณได้เจอเจอในเวลานี้นะคะ เป็นเพราะว่ามันมีอะไรผิดแผนผิดแผน จากที่เราได้คาดหวังไว้หรือเปล่าล่ะ สี่ไม้นะคะ คือความมั่นคง สี่ไม้มันคือความอุดมสมบูรณ์ก็ได้ ตัวของเราเองอาจจะกำลังคาดหวังไว้กับใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีการวางแผนอะไรกันไว้แล้วล่ะหาความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ของเราก็ได้นะคะ แล้วคนนี้เป็นคนที่คุณให้ค่ามากๆเลย เด็กเหรียญเข้ามา คุณประคับประคองอย่างดีเลย คุณให้ค่าเขามาก คุณเห็นความสำคัญของเขามากกว่าความสำคัญกว่าตัวเองอีกนะ คุณรักเขามากๆเลย มีอะไรก็ให้หมด มีอะไรก็เชื่อถือหมดทุกอย่างสิ่ง บางคนนี่มีการช่วยเหลือถึงถึงเรื่องของเงินก็ได้นะคะ เป็นไปได้นะ เพราะว่าเด็กถือเหรียญแบบนี้ค่ะเขาก็จะมีเขาเห็นค่าไง พอเขาเห็นค่าเนี่ย ขอความช่วยเหลืออะไรเขาก็ให้กันหมด นั่นแหละ แล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ ทำไมมันถึงได้ทุกข์ขนาดนี้ มันมีอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ คือมันผิดแผนน่ะ เราไม่ได้คาดหวังไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าล่ะ Strength เข้ามานะคะ อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ อ้าว ขอพูดความผิดของเราก่อน มันมีโอกาสได้เช่นกันนะคะ ตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความแข็งมีความเกลี้ยกล่อมหรือว่าธาตุอาทิตย์ ธาตุอาทิตย์ ขอโทษค่ะ ธาตุไฟ ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำไพ่ใบนี้นะคะ อารมณ์ร้อน เราอาจจะชอบควบคุมเขาหรือเปล่า บางครั้งก็ไม่รู้ตัวก็ได้ ไม่ว่ากันเนาะ บางท่านก็อาจจะเป็น character ของเราเป็นแบบนี้แหละ แต่เราก็ไม่ได้รู้ตัวไง ชอบข่มหรือเปล่า หรือว่าเราเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าคะแล้วไอ้สิ่งนั้นน่ะมันไปสร้างความทุกข์ความวิตกกังวลความเครียดให้กับคู่ของเรา แล้วในเดือนนี้มันก็จะมีการตอบกลับมาสิ ความสัมพันธ์ของเรามันก็จะเริ่มสั่นคลอนละ อันนี้เป็นไปได้ถ้าตัวเราทำ หรือในกรณีกลับกัน เป็นคู่ของเราก็ได้ เราให้ค่าเขาเหลือเกิน เราดูแลเขาเหลือเกิน แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมา มันเป็นความอึดอัดใจ มันคือความต้องกดข่มอะ กดข่มความรู้สึกของเราภายใน แต่คุณก็ทนทนนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย สิบดาบเข้ามานะคะ บางท่านก็ทนอยู่กับในสภาพที่มันอึมครึมแบบนี้ต่อไป บางคนยอมนะคะ ดูสีหน้าสิบดาบในสำรับนี้นะ เขาไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเลยนะคะ ทั้งๆที่ว่าความทุกข์อะไรเนี่ยมันก็แทงจนเต็มแล้วเนี่ย แล้วมีเก้าดาบเข้ามาอยู่ข้างๆ แต่คุณยอมนะ อันเนี้ยต้องพิจารณาแล้วนะคะว่า การที่คุณอดทนขนาดนี้มันเป็นเรื่องที่เรากำลังทำร้ายตัวเองอยู่หรือเปล่า พิจารณาให้ดีนะคะ ฉันทนได้ ฉันยอมอยู่ในมุมมืดก็ได้ ฉันยอมอยู่ในความทุกข์ระทม ขอเพียงแต่ให้เขายังอยู่กับฉัน อันนี้คิดใหม่นะ คิดใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงไปลึกในระดับจิตใต้สำนึกแล้วเดี๋ยวคุณจะเป็นซึมเศร้านะ แล้วเดี๋ยวคุณจะทุกข์จนถึงขั้นที่ว่าคุณจะเอาตัวเองออกจากความทุกข์ไม่ได้นะ ทุกคนนะคะไม่ได้เกิดมาเพื่อความทุกข์ อะไรก็ตามที่ตรงนี้มันทำให้เราทุกข์นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่ที่ของเราค่ะ บางคนยอมอย่างที่บอกนั่นแหละอยู่ในเงาไม่ได้รับความ ไม่ได้รับการเปิดเผยในสถานะ หรือไม่ได้รับความ ความไว้วางใจอะสมมุติว่าความไว้วางใจในในที่นี้หมายความว่าคบกับเขาแล้วเรารู้สึกไม่ได้ปลอดภัยกับความความสัมพันธ์นี้ แต่คุณก็ยังทนต่อไป คุณอดทน อดทน อดทนให้เขากดข่มแบบนี้ มันมันใช่หรือเปล่า ถ้าคุณกรกฎบางท่านที่ฟังอยู่ มีสถานะแบบนี้อยู่ แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยู่ได้ คุณอยู่ต่อไป อันนี้ไม่ควรแล้วนะคะ แต่ถ้าในเดือนนี้เรารู้สึกว่าเราทุกข์จริงๆ เรารู้สึกว่าเราจะไม่ไหวแล้ว ฉันจะจบแล้ว สิบดาบนี่มันเต็มแล้วนะคะ มันไม่มีที่ว่างให้เสียบแล้วเนี่ย พอเรารู้ว่าเรามีความทุกข์จริงๆแล้วสถานะเอ่อตรงนี้มันไม่คู่ควรกับเราแล้วเนี่ย มันก็เลยมีความเครียด มีความวิตกกังวลเข้ามา อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี ดีมาก <laughs> เดี๋ยวจะคิดว่าเออทำไมทุกข์แล้วทำไมเป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะคุณจะได้รู้ตัวไงคะ คุณจะมีการเริ่มใหม่ละ หนึ่งไม้เข้ามาเนี่ย มีคนช่วยเหลือคุณด้วยเหมือนกันนะ แต่ก็คุณต้องช่วยเหลือตัวเอง คุณต้องลุกออกจากกองนี้ก่อนนะคะ คุณต้องการที่จะปรับตัวและ คุณจะเริ่มคิดใหม่ ทำใหม่แล้ว พยายามที่จะดึงตัวเองออกจากความทุกข์ความเครียด อยู่ใน เงามืด หรือว่าอยู่ในความ ความเศร้าโศกเสียใจอ่ะคุณจะเริ่มไม่เอาแล้วค่ะแปดไม้เข้ามาแปดไม้นี่อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วนะคะอยากจะเดินหนีออกไปแล้วนะอัศวินถ้วยเข้ามาคุณจะค่อยๆเยียวยาตัวเองละถึงแม้ว่าม้าตัวนี้เขาจะไม่เขาจะไม่วิ่งเร็วแต่เขาจะค่อยๆค่อยๆเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วไหม เราควรที่จะต้องได้รับความสุขแล้วไหม The World เข้ามานะคะคือความร่าเริงคือความสมบูรณ์คือความสดใสปลอดโปร่งที่ไม่ต้องอยู่ในเงามืดนี้ต่อไปแล้วคุณจะค่อยๆประคับประคองตัวเองเดินไปข้างหน้าแล้วอันนี้ในกรณีที่คุณรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะมันทุกข์แล้วนะฉันจะไม่ทนแล้วนะแต่ก็มีอีกบางท่านนะคะที่ ที่ยอม ที่ยอมฉันก็ยังจะทุกข์ต่อไปเครียดไหมเครียดทุกข์ไหมทุกข์ ระทมไหมมากที่สุดแต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรจ้าทำดูเหมือนว่าไม่เป็นไร มันไม่เป็นไรจริงๆหรือเปล่าอันนี้ต้อง คิดแล้วเนาะคิดแล้วนะคะขอพูดในกรณีท่านที่ว่าฉันจะไม่เอาแล้วฉันจะไม่ไปแล้วหนึ่งไม้เข้ามานะคะ คือคุณจะพยายามเซตค่ากลางของตัวเองเซตค่ากลางของตัวเองก็คือว่าอะไรที่มันทุกข์มากๆมันดิ่งมากๆเนี่ยค่อยๆยกขึ้นมาละ ค่อยๆยกขึ้นมาให้มันอยู่ในระดับกลางๆก่อนอย่าเพิ่งไปสุขนะคะถ้าเกิดว่าทุกข์สุดแล้วก็ขึ้นไปสุขสุดๆเนี่ย มันก็ไม่ไม่ดีกับจิตใจของเราสักเท่าไหร่พยายามหาหาตรงกลางก่อนในเดือนนี้นะคะเซตค่ากลางก่อนพอคุณเซตค่ากลางได้หนึ่งไม้เข้ามาชีวิตคุณจะปลอดโปร่งเลยข้างหลังหนึ่งไม้เนี่ยเป็นรูปดวงอาทิตย์นะคะเห็นไหมมันมีความเจิดจรัสมันมีความเจิดจ้าคุณยอมรับแล้วคุณก็อาจจะเป็นยอมรับการช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกก็ได้จากเพื่อนก็ได้ก่อนหน้านี้ไม่เลย <laughs> ไม่เลยมีความเครียดมีความมืดอยู่ในตัวเองพอคุณยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือยอมรับความคิดอื่นๆเข้ามาว่าเราไม่ได้คู่ควรที่จะต้องทุกข์แบบนี้นี่หว่านี่แหละชีวิตคุณเปลี่ยนเลยชีวิตคุณจะพลิกเลยนะแปดไม้นะคะจะค่อยๆดำเนินไปได้อย่างจริงๆอ่ะแปดไม้มันเร็วแต่ยังไม่ต้องไปแปดไม้ก็ได้นะคะเป็นอัศวินถ้วยก่อนก็ได้ ค่อยๆเยียวยาตัวเองไปเห็นค่าของตัวเองก่อนกลับมาก่อนกลับมาเซตค่ากลางก่อนเนาะมองว่าเดี๋ยวคุณจะค่อยๆคลี่คลายความรู้สึกหม่นหมองได้ได้ดีเลยแน่นอนว่าบางครั้งมันอาจจะเหวี่ยงทิ้งไม่ได้อย่างฉับพลันแต่อย่าลืมนะคะคำว่า move on เป็นวงกลมอ่ะ มันก็ยังดีกว่าที่จะ move on เป็นทางลงนะคะเพราะไอ้คำว่าเป็นวงกลมเนี่ยเรายังอยู่ที่เดิมถูกไหมคะมันไม่ได้ดิ่งไปมากกว่านี้แต่ถ้าเกิด move on เป็นทางลงสิมันไม่ค่อยดีกับสุขภาพนะคุณนอนไม่ค่อยได้นะคะ ก็พิจารณาแล้วแล้วพิจารณาให้ดีนะคะในเดือนนี้มันมีโอกาสที่คุณจะหลุดออกมาได้มันแล้วแต่คุณแล้วล่ะว่าคุณจะนอนแบบนี้หรือว่าคุณจะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเป็น The World แบบนี้ค่ะสลัดสลัด <laughs> สลัดผ้า <laughs> ไม่ได้บอกให้แก้ผ้านะคะ สลัดความทุกข์ความอะไรทิ้งมันไปค่อยๆเดินไปข้างหน้า เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยนะคะมันเป็นความรู้สึกของเราที่ ที่มันมีทางเลือกมากไม่ใช่ว่าคุณไม่ทราบนะคุณก็ทราบอยู่ว่าเฮ้ยเราก็ไม่ควรจะทุกข์แบบนี้ไหมแต่เราก็เหมือนกับจับต้องอะไรไม่ได้มากนะคุณก็พยายามประคับประคองตัวเองนี่แหละแต่ไม่เป็นไรค่ะขอให้สว่างก่อนแล้วเดี๋ยวคุณค่อยไปเลือกทีหลังก็ยังไม่สายเนาะแต่หากท่านที่ว่าทุกข์แล้วยอมแบบนี้ คิดใหม่นะคะคิดใหม่เลยถ้าเกิดว่าเขาให้ค่าของเราเท่ากับสิ่งที่เราให้ค่ากับเขาเห็นไหมคะว่าเราเห็นเขาเป็นสิ่งที่มีค่าเนี่ย อันเนี้ย มันก็น่าจะคู่ควรกับเราอยู่หรือเปล่า ทุกคนนะคะมีสิทธิ์ที่จะได้รับความรักอย่างเท่าเทียม แต่ต้องบอกก่อนเนาะว่าไอ้ความทุกข์ความเครียดของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะบางท่านทุกข์มากเหลือเกินเจ็บทั้งร่างกายเจ็บทั้งจิตใจก็ยังทนได้แต่ถ้าบางท่านมีแค่ความรู้สึกเอ๊ะว่า เฮ้ยเรา เราไม่ได้สำคัญกับเขาขนาดนั้นหรือว่าเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ปลอดภัยกับ กับสถานภาพความรักเนี่ย คุณจะเริ่มถอยเลยเพราะฉะนั้นไอ้การทนความเจ็บปวดของคนมันไม่เท่ากันลองพิจารณาดูเนาะถ้าคุณเจอสถานการณ์นี้อยู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือกำลังคุยอยู่หรือสถานภาพไม่ไม่ชัดเจนสามารถที่จะพิจารณาในในเรื่องนี้ได้เนาะแต่ก็มีบางท่านเช่นเดียวกันว่าสลัดออกไปเลย ในเดือนนี้ ไปแล้วฉันไม่เอาแล้วฉันไม่คู่ควรที่จะอยู่ตรงนี้แล้วชีวิตคุณมีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีคนเข้าหาคุณด้วยสินี่อัศวินถ้วยอาจจะพูดรวมๆไปถึงคนที่โสดอยู่ก็ได้นะคะโสดอยู่อ่ะมีคนเข้าหาคุณนะ รูปงามด้วยจะเป็นท่านหญิงหรือว่าเป็นท่านชายก็ได้นะคะถือถ้วยเนี่ยยังไงก็ต้องหน้าตาดีละจะต้องดูแลตัวเองให้ดีแล้วเขาสามารถที่จะหยิบยื่นความชุ่มชื่นไม่ได้ทุกข์ระทมแบบนี้แล้วนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามา เขาสามารถที่จะให้ตัวคุณเองอ่ะมันมีมีความสุขขึ้นได้แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะรีบไม่ได้นะคะเพราะว่าแผลเก่ามันยังอยู่แผลเก่ามันยัง สดอยู่ก็ต้องค่อยๆประคับประคองแต่อย่าไปคว้าใครเพื่อเพื่อที่จะมาทดแทนกับคนเดิมไม่ได้นะคะเพราะเดี๋ยวจะไม่ค่อยดีทั้งสองฝ่ายเลยเนาะ อีกประเด็นหนึ่ง คือขอพูดเอาคนโสดก่อนดีกว่า เอาคนโสดให้จบก่อนนะคะ <laughs> กระโดดไปกระโดดมาเดี๋ยวงงเนาะ คนโสดเนี่ยบอกไปแล้วนะคะว่ามีโอกาสเหลือเกินแหละ คนที่เราจะได้เริ่มต้นมีความชุ่มชื่นกลับมาอีกรอบหนึ่ง The World นะคะ ต่างประเทศ ต่างประเทศ มีโอกาส มีโอกาสมากๆเลยคือคนต่างชาติหรือเปล่าล่ะ เอ้า ในเมื่อตลาดเดียวกันนะมันไม่โอเค เราก็ลองเปลี่ยนตลาดก็ได้นะคะ ลองดูเผื่อมันจะ work ก็ได้เนาะ ต่างประเทศนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานที่ไม่ได้ค่อยได้อยู่กับที่สักเท่าไหร่ อาจจะต้องไปโน่นไปนี่เนาะ เนี่ยรถ เอ่อ การเดินทางก็ได้นะคะ สองใบนี้เนี่ยคือการไม่ได้อยู่กับที่ คนที่จะเข้ามาหาเราถ้าอยู่ ถ้าทำงานหรือว่าจะมี character ที่ค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่ม แล้วก็ไม่ใช่คนที่เกรี้ยวกราดเท่าไหร่พูดช้าๆ แต่งตัวดี ดูแลตัวเองดี ทำงานไม่ได้อยู่กับที่นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะ และการที่เริ่มต้นใหม่ในเดือนนี้ มีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้อย่างเร็วรวดซะด้วยซ้ำไป แต่คุณต้องออกมาก่อน ย้ำ <laughs> ออกมาก่อนเนาะนะคะ เนี่ยไม่มีโอกาสดีๆสวยๆมันขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วนี่แหละ อ้าวคนโสดจะมีประมาณนี้ไม่ได้เข้ามาหนึ่งอัตราซะด้วยสิ เพราะว่าใบสรุปเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเข้ามาหลากหลายมากๆเลยค่ะ แต่ต้องดูให้ดีๆ เพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเรากำลังแผลเรามันกำลังสดนะ เราก็พยายามเราอยากจะหาใครสักคนมาดามหัวใจเราอะ แต่ถ้าเลือกผิด เลือกผิดเนี่ยแทนที่จะให้ชีวิตเราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เราจะร่าเริงแบบ e the world แบบนี้นะคะ ก็ดันจะไปเลือกอะไรที่มันจะมาซ้ำจุดเดิมแบบนี้ อันนี้ก็อันตราย อันตรายเลย ขออนุญาตแนะนำเนาะ ถ้าจะเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะ ตัวคุณต้องนิ่งก่อน ตัวคุณจะต้องนิ่งก่อนแล้วค่อยๆมอง ค่อยๆทำความรู้จักกันไป หนึ่งไม้คือการเริ่มต้นก็จริงอยู่ แต่ว่าหนึ่งไม้มันก็เป็นเรื่องของการศึกษา ซึ่งกันและกันก็ได้ อย่ารีบ เอาจริงๆมัน มันรีบไม่ได้หรอกนะคะ การเลือกใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการมองหน่อย แต่เอาเป็นว่ามีโอกาสที่จะจะหลุดจากไอ้ความมืดมืดดำดำเทาๆอ่ะไปได้ มันมีบ้างนะคะ ที่คุณจะต้องหวนกลับมา เอ่อ เครียดมา มาทุกข์กับเรื่องเก่าๆเดิมๆอ่ะ มันก็มีบ้าง แต่ก็พยายาม พยายามจะค่อยๆเดินหน้าเซตค่ากลางก่อนอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วคุณจะค่อยๆบวกขึ้นบวกขึ้นได้ด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละ กลับมาประเด็นที่แล้วที่ค้างอยู่นะคะ ที่บอกว่าอาจจะเป็นตัวเราหรือเปล่าล่ะ ที่ ที่มีปัญหาเอง มีความพลาดเอง มีความผิดเอง เพราะว่าเป็นเราหรือเปล่าที่มีความเกรี้ยวกราด มีใช้อารมณ์ร้อนๆกับคู่ของเราพยายามกดข่มคู่ของเรามากๆ แล้วเขาทนไม่ไหว พอเขาทนไม่ไหวแล้วเขาก็ไปแล้วจ้า หรืออีกในกรณีหนึ่งนะคะ ตัวเราไม่ได้ผิดหรอก แต่เราเป็นผู้ถูกกระทำ เอก็น่าจะว่าไปแล้วเนาะ ที่บอกไปว่า ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ซ้ำแล้วซ้ำเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเดิมเนี่ย เราเป็นผู้ถูกกระทำแต่เรายังพยายาม พยายามที่จะเข้มแข็ง การพยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่มันอาจจะผิด ผิดรูปแบบไปหรือเปล่า การพยายามความเข้มแข็ง ดันไปเข้มแข็ง เรื่องของความอดทนในเรื่องของความทุกข์ อันเนี้ยอย่าชิน คุณมังกรจ๋า เอาคุณมังกรขอโทษค่ะ คุณกรกฎจ๋า ดูเหมือนคุณจะชินไหม อย่าชินนะคะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อชินกับความทุกข์นะ ถ้าคุณชินไปเรื่อยๆ คุณโดนกระทำแบบนี้ไปเรื่อยๆน่ะ ไม่ใช่ผลดีกับตัวเราสักเท่าไหร่เลยนะ คุณเป็นคนที่มีคุณค่าแล้วก็ควรที่จะต้องได้รับแต่สิ่งดีๆ แต่เราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองก่อนนะคะ แนวโน้มของความรักของเราทุกๆคนเลยไม่ใช่เฉพาะคุณราศีกรกฎเนี่ย มันจะมีแนวโน้มไปทิศทางไหนหรือว่ามันจะเป็นจุดจบในในด้านไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับทัศนคติส่วนตัวก่อน เราจะต้องตั้ง mindset ของเราก่อนนะคะ ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะต้องเก้าดาบสิบดาบ ไม่ใช่ค่ะ คุณมีค่ามากกว่านั้น ถ้าคุณรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันทุกข์แล้วนะ ควรปรับไหม ควรปรับไหมคะ ลองดูเนาะ ข้อดีของความทุกข์มันก็มีนะ มันเหมือนกับว่าเขาเข้ามาสะกิดเราอะเข้ามาสะกิดเราว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้วหรือเปล่า ถ้าเอ๊ะ เรื่องความทุกข์เข้ามาแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเปล่า มันมีอะไรผิดเพี้ยนหรือเปล่า ไอ้ความรักความสัมพันธ์ไม่ควรจะมีคำว่ามีความทุกข์มาก ไม่ควร คือมันมีประเด็นกันมันมีได้ มันมีได้นะคะ มันก็มีความไม่เข้าใจอะไร มันเป็นเรื่องของธรรมชาติมากๆเลย แต่ถ้ามันเลยจุดคำว่าธรรมชาติไปแล้วอะจนถึงสิบดาบแบบนี้ คิดใหม่ทำใหม่เนาะ ความมั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะวางแผนไปแล้ว แล้วมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยทำให้เราเสียอกเสียใจเนี่ย ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องวางแผนกับคนนี้อีกก็ได้นี่คะ เราไปวางแผนกับคนอื่นก็ได้ คนที่เขาเห็นค่าของเราจริงๆอะที่ไม่ทำให้เราปล่อยให้เราทุกข์แบบนี้ ฝากไว้ให้คิดแล้วกันเนาะ คนโสดก็น่าจะบอกไปแล้วนะคะ มีหลายอัตรามากเลยในเดือนนี้ ลองเปิดตลาด <laughs> ลองเปิดตลาดต่างประเทศดูหรือเปล่าคะ แต่ตัวคุณนะยังคิดวงวนเวียนอยู่กับคนเก่าคนเดิมอยู่ไม่มีประโยชน์ค่ะ บอกเลย มันต้องไปแล้วค่ะ มันต้องไปแล้วจริงๆ ถ้าคนเก่าคนเดิมมัน work อะมัน work ไปนานแล้ว มันไม่ใช่สิบดาบแบบนี้หรอก ถ้าในเดือนนี้คุณกรกฎไม่ได้เป็นสิบดาบ ไม่ได้มีความทุกข์ความเครียดในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็คนนี้แหละค่ะ ก็คนนี้แหละ ก็สามารถจะตอบโจทย์เราได้ แต่ถ้ามันมีความทุกข์ความเครียดมาแล้วเนี่ย ก็เซตค่ากลางของเราไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น หวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์สำหรับคุณกรกฎบ้างเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าตกอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่ อย่ายอมค่ะ อย่าชิน ย้ำอย่าชินกับความทุกข์มันไม่ใช่เรา เราไม่คู่ควรที่จะต้องมีความทุกข์ขนาดนี้ หวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้างเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ